สวัสดีนะครับผม โรงพยาบาลสตึกครับ หมอนัดตรวจเลือด <laughs> ผลออกมาแล้วครับผม ผลออกมาแล้ว ไขมันในเส้นเลือดเยอะ ไขมันเยอะนะครับ เบาหวานไม่มีครับผม ความดันไม่มีนะครับ ฝนก็ตก ฝนก็ตก นัดเจาะเลือดอีกเดือนธันวา ไม่มียานะครับ รอแต่ไปงดอาหารไอ้ประเภทมันๆ นะครับ คุมอาหารนะครับ คุมอาหาร ของทอด ของผัด ของมันนะครับ กาแฟ เหล้างด เบียร์งด คุมอาหารอยู่ 3 เดือนนะครับ ไม่มียานะครับ ฝนก็ตก โอ้ยหนอ เมื่อคืนก็ตกหนักเลย อย่างหนักเลยนะครับ ไม่มียานะครับ แล้วก็คุมอาหารก่อน 3 เดือนดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาเจาะเลือดตรวจอีกทีว่าลดหรือไม่ลด ไขมัน เลือดเยอะนะครับ อัปเดตสถานการณ์นะครับผม อ๋อ ฝน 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 โรงพยาบาลสตึกครับผม โอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม